สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันพุธกลางสัปดาห์ 17 มิถุนายนนะครับ โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะมากนะครับ ในส่วนของคลิปบทวิเคราะห์วันนี้ครับ ผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลลีกรองที่น่าสนใจนะครับ หลังจากผลงานช่วงหลังเนี่ยทีมที่บวกรับทรัพย์ของผมเนี่ยอยู่ในลีกรองเป็นส่วนใหญ่นะครับ วันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลซุปเปอร์ลีกาโปรตุเกสนะครับเป็นการเจอกันระหว่างริโออาร์เปิดบ้านพบกับเบนฟิก้านะครับริโออาร์ผลงานกลับมาเตะกันต่อเนี่ยเก็บมา 3 แต้มจาก 2 เกมครับเพียงแต่ว่าเกมรับเนี่ยยังมีปัญหาแล้วก็สถานการณ์เนี่ยว่ากันตามตรงครับพวกเขาเนี่ยค่อนข้างลอยตัวนะครับโอกาสรุ้นไปยูโรปาลีกเนี่ยค่อนข้างยากลำบากนะครับวันนี้ครับเจอกับทางเบนฟิก้าซึ่งฟอร์มเนี่ยในการกลับมาเตะกันต่อถือว่าน่าผิดหวังนะครับเก็บมา 2 แต้มจาก 2 เกม แต่วันนี้ครับพวกเขาเนี่ยมีแรงจูงใจมากขึ้นครับเนื่องจากหากชนะเนี่ยจะกลับไปเป็นจ่าฝูงครับเพราะเมื่อวานนี้ปอโต้เนี่ยได้แค่สะดุดเสมอครับตรงนี้ครับทำให้นักเตะของเบนฟิก้าแล้วก็เทรนเนอร์บูโดราเก้เนี่ยคงเน้นมากขึ้นครับวันนี้ครับแนวรุกเป็นราฟาซินวาจับคู่กองหน้ากับคาร์ลอสเบนิซิอุสครับส่วนตัวปั้นเกมเนี่ยเป็นฟังโกเชวียูเรียนไวเกิลแล้วก็ฮวนปิซี่ครับตรงนี้ครับทำให้เกมรุกมีความหลากหลายมากขึ้นครับยิ่งมาเยือนริโออาร์ครับซึ่งเป็นทีมที่กองหลังเนี่ยชอบดันขึ้นสูงแล้วก็ดูแล้วแผงหลังเนี่ยยังไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่ครับเชื่อว่าวันนี้ครับเบนฟิก้าเนี่ยมีมุมได้เจาะมากขึ้นแล้วก็กำแพงครับที่เปิดมาให้เป็นต่อ 0.75 คู่นี้ครับซื้อใจบอลที่รุนขึ้นจากผมครับมองว่าวันนี้เบนฟิก้าจะเรียกคืนความมั่นใจด้วยการบุกมาเก็บ3แต้มได้เชียร์ทางเยือนลิสบอนเบนฟิก้านะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับข้ามไปที่ฟุตบอลกัมบินุสลีกาใช่ไหมครับเป็นการเจอกันระหว่างทางสปาร์ตาปาร์คครับเปิดบ้านพบกับวิกตอเรียพิลเซนเป็นเกมบิ๊กแมตช์ครับคู่นี้ถือว่าค่อนข้างสูสีครับฟอร์มช่วงหลังปรากดูดีกว่านะครับแต่ผมมองว่าถ้าเกิดพูดถึงความเก่าเกมความนิ่งเนี่ยยังไงพิลเซนยังดูโอเคมากกว่าครับกำแพงครับเปิดให้สปาร์ตาปาร์คครับเป็นต่อที่ 0.25 คู่นี้ครับผมมองว่าเป็นบอลทันกันแล้วก็โอกาสที่จะออกได้ทั้ง 3 หน้าเนี่ยมีสูงมากเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเชียร์2หน้าของทางวิกตอเรียพิลเซนเชื่อว่าวันนี้ครับจะมี 1 หรือว่า 3 แต้มกับออกไปได้เชียร์วิกตอเรียพิลเซนนะครับวันนี้ครับ2ทีมในคลิปนี้เชียร์บอลทีมเยือนนะครับเชียร์บอลต่อเชียร์เบนฟิก้าเชียร์บอลรองเชียร์วิกตอเรียพิลเซนนะครับเฮงเฮงรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ